ทริควิธีการทำยังไงให้แบบไม่อยากซื้อของเยอะนะคะ ก็คือเวลาที่เราอยากได้ของอะไรบางอย่างใช่ไหม เราก็จะรอก่อนประมาณแบบ10วันหรือว่า20วันอะไรเงี้ย สิ่งที่เราสังเกตได้อะคืออะไรรู้ไหมเวลาคนที่เขาอยากซื้อของอะเขาไม่ได้อยากซื้อของแต่ว่าเขาซื้อแบบบางทีเพราะว่าพรีเซนเตอร์ใช่ปะอย่างเช่นแบบกระเป๋า Celine อย่างเงี้ยเราซื้อเพราะว่าแบบอะไรคือเราอยากมีขายาวเหมือนลิซ่าใช่ปะแต่แบบคือเราไม่รู้ตัวหรอกเราคิดว่าเออเราซื้อกระเป๋า Celine มาแล้วขาเรามันจะยาวขึ้นหรอหรือมันจะเรียวขึ้นไหมก็คือไม่นะคะคือขามันจะยาวเนี่ยมันเกิดจากการออกกำลังกายเนาะแล้วคือถ้าเราซื้อมามันก็คือไม่ได้ยาวขึ้นนะแต่ว่าเราอะอยากได้อะไรบางอย่างจากพรีเซนเตอร์หรือว่าการโฆษณานั้นๆเราก็เลยแบบอยากซื้ออะอีกอย่างหนึ่งอะก็คือเราอะก็จะตั้งเป้าหมายให้ตัวเองแล้วบอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวถ้าทำอันนี้ได้นะเดี๋ยวจะซื้อให้เลยอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆอะก็คือมีเงินซื้อแต่ว่ายังไม่ซื้อเพราะว่าแบบว่าถ้าสมมุติว่าเราได้เป้าหมายของเราแล้วเราซื้ออย่างเงี้ยเราจะรู้สึกแบบเหมือนแบบยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวใช่ป่ะแบบได้ทั้งเป้าหมายแล้วก็ได้ทั้งแบบของที่เราอยากได้อะไรเงี้ยเหมือนเป็นรางวัลแล้วพอเราเริ่มทำเป้าหมายอะไรของเราไปเรื่อยๆเราจะเริ่มรู้สึกว่าเออไม่ซื้อก็ได้แบบหาอันนู้นมาแทนก็ได้จริงๆไอ้นี่แม่งก็ใช้ได้เหมือนกันอะไรเงี้ยไม่ได้ต่างกันมากเลยนะคะพอเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเริ่มเหนื่อยแหละอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราอยากได้จริงๆอะเราก็จะแบบพยายามทำได้อะไรเงี้ยแล้วเราก็จะซื้อนะคะ